คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ กรณีส่งประกันสังคมไม่ครบ สิบห้า ปีนะครับ แล้วออกจากงานนะครับมาก่อนนะ จะคิดยังไง ในกรณีที่ส่งไม่ครบ สิบห้า ปี แต่ออกจากงานมาก่อนจะคิดอย่างไรนะครับ ตอบได้เลยว่าในกรณีที่เรานะครับ ส่งประกันสังคมมาไม่ครบ สิบห้า ปีนะครับ แต่ส่งมา เรียกว่ามากกว่า หนึ่ง ปีเนี่ยนะครับ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเป็นบำเหน็จนะครับชราภาพแล้ว ซึ่งเงื่อนไขการเกิดบำเหน็จชราภาพมีดังนี้นะครับ บำเหน็จชราภาพนะครับ เงื่อนไขจ่ายเงินสมทบไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ หรือเป็นผู้ทุพพลภาพหรือถึงแก่ความตายก็จะได้รับ บำเหน็จชราภาพ ซึ่งบำเหน็จชราภาพจะได้รับเป็นเงินก้อนนั่นเองนะครับ ประโยชน์ทดแทนกรณีบำเหน็จชราภาพนะครับ กรณีที่มีการจ่ายเงินสมทบต่ำกว่า สิบสอง เดือนให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพ มีจำนวนเท่ากับจำนวนเงินสมทบที่ผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบนะครับ เพื่อการจ่าย ประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพ แต่ถ้ามีแต่ถ้ากรณีที่มีการจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ สิบสอง เดือนขึ้นไปนะครับ ให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพมีจำนวนเท่ากับจำนวนเงินสมทบที่ผู้ประกันตนและนายจ้างจ่ายเงินสมทบนะครับ เพื่อการจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพ พร้อมผลประโยชน์ตอบแทนตามที่สำนักงานประกันสังคมประกาศกำหนดเอาไว้นะครับ กรณีผู้รับเงินนะบำนาญชราภาพถึงแก่ความตายนะครับ ภายใน หกสิบ เดือน นับตั้งแต่นับแต่เดือนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญชราภาพนะครับ ให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพจำนวน สิบ เท่าของเงินบำนาญชราภาพรายเดือนที่ได้รับคราวสุดท้ายก่อนถึงแก่ความตายนั่นเองนะครับ อ่า โทษทีนะครับ อันนี้น่าจะปรับเป็น หก อ๋อ สิบ เท่า โอเค ภายใน สิบ หกสิบ เดือนนะ โอเค สิบ เท่า อันนี้น่าจะเป็นบำนาญชราภาพนะครับ แถมมาไม่เป็นไร เรามาพูดถึงเรื่องบำเหน็จกันต่อนะครับ ในกรณีที่ได้รับเป็นบำเหน็จนะครับ นี่มีตัวอย่าง อันนี้ตัวอย่างมาจากเว็บไซต์ประกันสังคมเลยนะครับ กรณีที่จ่ายเงินสมทบชราภาพไม่ถึง สิบสอง เดือนจะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพจำนวนเท่ากับเงินสมทบที่เราสมทบไปนะ จะไม่ได้รับในส่วนของนายจ้างนะ เรามาดูตัวอย่างกันบ้างนะครับ ผู้ประกันตนอายุ ห้าสิบห้า ปี สิ้นสุดสภาพการเป็นลูกจ้างนะครับ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าสี่เจ็ด ยื่นคำขอรับผลประโยชน์ทดแทนนะครับ วันที่ สิบ ธันวาคม สี่เจ็ด เจ้าที่วินิจฉัยในวันเดียวกัน โดยมีรายละเอียดนำส่งดังนี้นะครับ จำนวนเงินสมทบนะครับ นายจ้าง ผู้ประกันตนนะครับ รวม สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทนะครับ อ่ะเรามาดูวิธีการคำนวณผลตอบแทนนี่อ้างอิงจากนี้เลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ คูณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับผลตอบแทน สี่สิบจุดแปด สามพันหนึ่งร้อย นะครับ ในปี สี่สาม เนี่ย มีการสมทบ สามพันหนึ่งร้อย นะครับ ก็เอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย มาบวก สามพันหนึ่งร้อย เพราะว่าปีก่อนมันมีการสมทบนะ มันก็ต้องบวกเพิ่มไปนะครับ เท่ากับ สี่พันแปดร้อย นะครับ ก็คูณ สามจุดเจ็ด นะ คูณอัตรานะครับ อัตราเงินสมทบนะครับ อัตรา สามจุดเจ็ด เท่ากับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก นะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก บาท ในปีที่ สองห้าสี่สี่ นะครับ เงินสมทบ สี่พันหกร้อย นี่อ้างอิงจากตรงนี้นะครับ สี่พันหกร้อย บาท เอา เงินสมทบปีก่อนนะ สี่พันแปดร้อย บวก สี่พันหกร้อย เท่ากับ เก้าพันสี่ร้อย นะครับ คูณ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับ สามร้อยเก้าสิบสี่จุดแปด นะ ปี สี่ห้า นะครับ สมทบนายจ้างผู้ประกันตน หกพันสี่ร้อย นะครับ เอา เก้าพันสี่ร้อย อ้างอิงจาก ปีก่อนๆนะครับ เก้าพันสี่ร้อย บวก หกพันสี่ร้อย เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย คูณ สี่จุดสาม เท่ากับ หกร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสี่ ปี สี่หก นะครับ แปดพันสองร้อย นะ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย นะครับ บวก แปดพันสองร้อย เท่ากับ สองหมื่นสี่พัน นะครับ คูณ หกจุดห้า เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ สองห้าสี่เจ็ด นะครับ ห้าพันหกร้อย นะ สองหมื่นสี่พัน บวก ห้าพันหกร้อย เท่ากับ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับ คูณ สองเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็คูณ สิบเอ็ด หาร สิบสอง เพราะว่า สม เอ่อ เรียกว่าสมทบแค่ สิบเอ็ด เดือนนะครับ ภายใน หนึ่ง ปีนะครับ ก็ สิบเอ็ด หาร สิบสอง เท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบสองจุดหกเจ็ด นะครับ รวมผลตอบแทน สามพันสามร้อยเก้า สิบห้าจุดสองเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นเงิน นะครับ บำเหน็จชราภาพและผลประโยชน์ทดแทนของผู้ประกันตนจะได้รับคือ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าจุดสองเจ็ด บาท นั่นเองนะครับ นะนี่คือเงิน ที่คุณจะได้รับนะครับ สรุปง่ายๆนะครับ ถ้าส่งไม่ครบ สิบห้า ปีนะครับ ได้เป็นบำเหน็จ แน่นอน แต่แต่ไม่ได้ได้เลยนะครับ ต้องไปได้ช่วงอายุ ห้าสิบห้า ปี หรือสิ้นสุดความเป็นเอ่อสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะครับ เพราะฉะนั้น ได้เป็นบำเหน็จก็เป็นเงินก้อนเลยนะครับ เป็นเงินก้อนเดียวทั้งหมดเลยผลประโยชน์ที่คุณทำมานะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะหายไปไหนไม่หายนะครับ ไม่ต้องกังวล นะไม่ได้บำนาญก็ต้องได้บำเหน็จนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนนะครับ ใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเดี๋ยว ผมนะครับจะ มาตอบคำถามให้กับทุกๆท่าน ถ้าคำถามไหนเป็นประโยชน์ นะครับ กับคนอื่นๆนะ ผมก็จะขออนุญาต นำมาทำคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อให้คนอื่นๆได้รับรู้รับทราบร่วมกันด้วยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์ด้วยหลายท่านมีคำถามเดียวกันนะครับ แต่ไม่กล้าถามคนอื่นถามให้แล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ตอบทุกๆท่านก็จะได้รับผลประโยชน์เดียวกัน หากมีเรื่องราวที่อยากจะสอบถามแบบแน่ชัดเลยก็ลองโทรไปที่สำนักงานประกันสังคมนะครับ หนึ่งห้าศูนย์หก นะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยผมก็มีการอ้างอิงมาจากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ จากสำนักงานประกันสังคมเนี่ยแหละนะครับ เพื่อเอาข้อมูลนะครับที่แท้จริงมา ทำ เป็นคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อพูดคุยกับทุกท่าน นะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ